คลิปนี้เป็นการตอบคำถามนักเรียนนะคะ เจอกันเยอะมากที่เวลาเย็บชายอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ชายของแขนเสื้อ ชายของกางเกงนะคะ พอเวลาที่เย็บไปแล้วนะคะ มันเกิดการย่น เดี๋ยวจะขึ้นภาพด้านข้างไว้ให้ดูนะคะ ว่ามันย่นมันย่นยังไงนะคะ หลายคนจะเจอปัญหาแบบนี้ แต่ว่าไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่แก้ง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดเรารู้หลักนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากที่เป็นอลองดูว่าเป็นแขนเสื้อก่อนละกันนะคะ ลักษณะแขนเสื้อเป็นแบบนี้ใช่ไหม โดยปกติแล้วค่ะ แขนเสื้อ อันนี้เป็นตัวเสื้อเนาะ อันนี้เป็นแขนเสื้อ อ่ะ โดยปกติแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแขนหรือกางเกงทำเหมือนกันนะคะ ใช้หลักการเดียวกันเลย ก่อนที่เราจะ แก้ไขเนี่ย เราดู pattern ก่อน โครงสร้าง pattern โครงสร้างของ pattern นะคะ แขนขาเหมือนกัน เขาจะ slope นะคะ จากหัวไหล่ลงมา มันจะค่อยๆเล็กลง แบบนี้นะคะ ขากางเกงที่เป็นทรงแบบทรงกระบอกก็เหมือนกัน เขาก็จะ slope เล็กลงแบบนี้ เดี๋ยววาดให้ดูเลยก็ได้ หลายคนเจอปัญหานี้ แต่ว่า ก็พยายามเย็บให้มันได้อะแต่มันก็ยังย่นอยู่ดี ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะคะ เป็นปัญหาเหมือนเส้นผมบังภูเขามาก อ่ะ แบบนี้นะนักเรียนเห็นไหม แขนก็เหมือนกันหัวไหล่ แล้วก็ไล่ลงมาปลายแขน slope ขาก็เหมือนกันไล่ลงมาต้นขาลงมาหาปลายขาก็ slope ลง เวลาที่เราจะตัดชาย อันนี้อันอันไม่อันไม่ได้อธิบายถึงวิธีการว่าเราจะตัดขึ้นอะไรเท่าไหร่นะ อธิบายแค่วิธีการเย็บชายยังไงไม่ให้มันย่น แต่ก่อนที่เราจะมารู้ว่ามันย่นเพราะอะไรเราต้องดูหลักการของ pattern ก่อน สมมติว่าอันตัดนะคะ ตัดปลายแขนเสื้อขึ้นมาก่อน สมมติตัดขึ้นมาเท่านี้ อ่ะ ตัดขึ้นมาเท่านี้เลย อ่ะ ตัดขึ้นมาเท่านี้ นักเรียนดูนะคะว่า ความกว้างของแขนตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากันไหม เนี่ย เนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ย มันจะออกมาเป็นแบบนี้นักเรียนเนี่ย หน้าตาคือถ้าเกิดแยกออกมาแยกส่วนมามันจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม ตรงนี้จะเล็กกว่า ตรงนี้เล็ก นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงอันดูก่อนว่าภาพมันเห็นชัดป่ะมันเห็นเหมือนเงาสะท้อน อ่ะ นี่นักเรียนดูนะคะ อันนี้มันเล็กใช่ป่ะ ฝั่งนี้เล็ก ฝั่งนี้ใหญ่ เนี่ยค่ะ เนี่ย ฝั่งนี้เล็ก ขอบตรงนี้ค่ะ จะเล็กกว่า เนี่ย แล้วก็ขอบตรงนี้มันจะใหญ่กว่า ใหญ่นะคะ ตรงนี้คือเล็ก เนี่ย ตรงนี้คือเล็ก แน่นอน ขอบของตรงนี้ค่ะ มันพอมันเล็กแล้วเราค่ะ ไปพับทบหายส่วนที่มันใหญ่อะยังไงมันก็ย่น เพราะว่าขอบปลายตรงเนี้ยความกว้างมันไม่เท่ากัน เราเอาของที่มันเราเอาปลายที่มันเล็กขึ้นไปพับทบยังไงมันก็เวลาที่เราเดินเส้นเย็บอะมันจะเกิดการย่น เดี๋ยวอันนะคะจะจะเดินเส้นเย็บให้กับให้กับนักเรียนดูเนาะเพื่อให้เห็นภาพที่มันชัดเจน แต่เดี๋ยวอันนะคะขออธิบายให้ให้เคลียร์ก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไร ตรงนี้ก็เหมือนกัน ปลายขากางเกงก็เหมือนกัน พอเราตัดขึ้นไปปุ๊บเราค่ะ พับตรงส่วนนี้ขึ้นไปอ่ะเห็นไหมคะว่าตรงนี้ มันเล็กกว่า ตรงนี้มันใหญ่กว่าใช่ไหมคะ ตรงนี้มันใหญ่กว่า ยังไงมันก็จะย่นอยู่ดีเนาะ หลักการง่ายๆค่ะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวอันให้ดู หลักการง่ายๆในการทำนะคะ เราจะต้องทำตรงปลายให้มันเท่ากันกับไอ้ส่วนของด้านบนที่เราจะพับทบก่อน อันดับแรกนะคะ วัดขึ้นมาเท่าไหร่ก่อน จำไว้เสมอว่าอันนี้คือเส้นที่เราจะพับใช่ไหมคะ ส่วนเส้นตัดคือด้านล่างเนาะอ่ะพอเราตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ นี่เนาะ จะได้แบบนี้ อันนี้วัดออกมานะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะ อันนี้แค่วัดเฉยๆว่าโอเคนะ พอหลังจากแก้เสร็จเนี่ยพับขึ้นมาเนี่ยมันจะได้เท่านี้ ต่อจากนั้นค่ะนักเรียน ตรงนี้มันไม่เท่ากันอย่างที่บอกเนาะ ตรงปลายกับด้านบนไม่เท่ากัน เราต้องทำให้มันเท่ากัน ฉะนั้นนะคะ ก็ใช้วิธีการนะคะ วัดขึ้นมาค่ะ จากตรงริมผ้าตรงเนี้ยขึ้นมานะคะ ประมาณสักเซนหนึ่งก็ได้ จากตรงเนี้ยขึ้นมาสักเซนหนึ่ง แต่ถ้าเราค่ะดูแล้วว่าไอ้ริมผ้าตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าหูเล็ก เล็กกว่ามากๆเลยอะ ก็วัดขึ้นไปสักเซนครึ่งก็ได้ แต่หลักๆแล้วค่ะที่อันเคยทำให้ลูกค้าอันวัดขึ้นไปประมาณแค่เซนเดียวนะคะ เนี่ยวัดขึ้นไป วัดจากตรงนี้ค่ะขึ้นมา ขึ้นมาหาส่วนที่เราได้ขีดไว้ว่าเส้นเนี้ยมันคือเส้นพับนะ เส้นนี้คือเส้นพับอะค่ะ เนี่ยวัด วัดขึ้นมาก่อนตรงนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะขีดเส้นนะคะ ใช้ชอล์กเนี่ยค่ะขีดขึ้นมา เฉียงขึ้นไปหาเส้นนี้หนึ่งเส้น แล้วก็เฉียงเข้ามาหาตรงปลายหนึ่งเส้น แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ เย็บออกมานะคะ จะได้แบบนี้ ปลายแขนมันจะได้แบบนี้ก่อน นี่ ปลายแขนมันจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะมีความแบบโค้ง slope นิดนึง ขากางเกงทำเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะตัดขากางเกงก็ทำวิธีการนี้เลย ถ้าเกิดว่ากลัวว่าพอเวลาหลังจากพับทบขึ้นไปแล้วมันจะเกิดการย่นนะคะ ตอนที่เราเย็บ เอ่อ พอเราค่ะ เดินเส้นเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็คือจะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ นี่จุดสังเกตอีกทีนึงเห็นไหมคะว่าตรงชายตรงนี้จากของเดิมที่มันเล็กกว่านะคะ ตอนนี้มันเท่ากันละ มันเท่ากันกับตรงนี้ละ เห็นไหมคะ เนี่ยเท่ากันละสองฝั่ง เท่ากัน ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากัน ฉะนั้นนะคะ ถ้ามันเท่ากันแบบนี้ ตอนที่เราค่ะพับทบขึ้นไปนะคะ สมมติว่านี้เป็นปลายขาหรือว่าปลายแขนเสื้อนะคะ เนี่ย พอมันเท่ากันปุ๊บค่ะพอเราพับทบขึ้นมายังไงมันก็ชนกันพอดีเนี่ยค่ะยังไงมันก็แบบไม่ย่นนะคะเพราะว่าตรงริมตรงนี้กับตรงนี้ค่ะมันเท่ากันแล้วเนาะ อันนี้เป็นหลักการในการทำนะคะเดี๋ยวอันน่ะจะไปเดินเส้นเย็บให้กับนักเรียนดูจะได้เห็นภาพด้วย เดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะสมมติว่าเป็น แขนเสื้อหรือว่าขากางเกงนะคะด้านบนน่ะมันจะใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็ slope ลงมาหาด้านล่างที่มันเล็กลงอันนี้เป็นตะเข็บนะคะ นี่อ่ะนักเรียนลองดูนะ ตรงนี้ค่ะอย่างที่อันอธิบายไป เมื่อกี้เนาะว่าตรงนี้มันจะเล็กกว่าด้านบนพอเราค่ะพับทบขึ้นไป เห็นไหมคะว่า ขอบเนี่ยค่ะ มันไม่เท่ากันพอพับทบขึ้นไปปุ๊บแน่นอนค่ะมันต้องเกิดการย่นอยู่แล้วเพราะว่า ปลายเล็กไปพับทบกันกับขอบที่มันกว้างมันก็คือจะทำให้ย่นเนี่ยค่ะแค่พับขึ้นมาแบบนี้ก็เห็นภาพที่มันไอ้นี้ละเห็นไหมคะ นี่อันนี้คือเป็นส่วนที่เราเดินเส้นเย็บไว้นี่นะคะแล้วก็ด้านล่าง รอยมันอยู่ตรงนี้ยังไงมันก็ย่นวิธีการนะนักเรียนถ้าเกิดว่าเราจะพับทบเป็นแบบสองทบนะคะก็วัดขึ้นมาค่ะ หนึ่งจุดห้า นิ้ว นะคะ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะอาจจะอยู่สมมติประมาณเท่านี้เนาะให้เราค่ะขีดเส้นนะคะขึ้นวัดจากตรงนี้ค่ะขึ้นไปประมาณสักเซนหนึ่ง นี่มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ slope มาหาเส้นนี้ นี่ค่ะเห็นไหม slope มาหาปลายเดิม slope มาหาปลายเดิมตรงนี้ที่เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วตรงนี้ค่ะเราวัดขึ้นไปหนึ่งเซนแล้วก็ slope จากหนึ่งเซนตรงนี้ค่ะ มาหาไอ้เส้นของเดิมที่เป็นตะเข็บด้านข้างหรือว่าถ้าเป็นแขนเสื้อก็คือจะเป็นตะเข็บใต้ท้องแขนนะคะ มันจะ slope ขึ้นไปแบบนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันกัดเข็มหมุดให้ดูก่อน คืออันนี้อันไหนเย็บด้วยด้ายสีขาวไงมันมองไม่เห็น นี่นะคะอันนี้เป็นตะเข็บเดิมเห็นปะ ตะเข็บเดิมที่เข็มหมุดกัดไว้เนี่ยค่ะ ให้เราวัดขึ้นมานะคะหนึ่งเซนแล้วก็ slope เส้นค่ะหักขึ้นไปนะคะเป็นสามเหลี่ยม จากปลายขึ้นไปหาหนึ่งเซนแล้วก็จากหนึ่งเซนค่ะ slope มาหาในส่วนของที่เป็นใต้ท้องแขนหรือว่าตะเข็บด้านข้างขากางเกงนะคะนี่ค่ะพอเรา slope เสร็จแล้วค่ะก็เดินเส้นเย็บก่อน เดินเส้นเย็บนะคะอีกหนึ่งครั้ง นี่ค่ะแบบนี้นะแล้วก็จากนั้นค่ะตัดนะคะ ตัดแล้วก็ไปโค้งริมก่อน นี่ ก็จะได้แบบนี้มันก็จะ slope และ ถ้าเกิดว่าอันนะคะพลิกฝั่งนี้ให้กับนักเรียนดูจะเห็นภาพที่มันชัดเจนมากๆเลย ว่าขอบเดิมนะคะมัน ปลายเนี่ยมันจะถูกหักออกมานะคะตามสามเหลี่ยมที่เราอะเดินเส้นเย็บเอาไว้ เนี่ยนักเรียนเห็นไหม เนี่ย ตรงปลายตรงเนี้ย เนี่ยมันจะฟึบแล้วก็ลงมาหน่อยนึง นี่นะคะ เห็นไหมพอเราค่ะพับทบขึ้นมาสมมตินะคะ มองภาพ นี่มันเท่ากันแล้วเห็นป่ะตรงปลายตรงนี้มันชนกันพอดี ฉะนั้นนะคะ เย็บแบบนี้ยังไงมันก็ตรงปลายเนี่ยมันจะเท่ากัน อ่ะโอเคเดี๋ยวเดินเส้นเย็บให้ก่อน คือทุกปัญหาที่นักเรียนเจออะ ตอนที่อันรับงานซ่อมอะค่ะ อันเจอมาทั้งหมดแล้วนะคะ พวกเนี้ย อันถึงได้ อ้อ แค่มองภาพก็รู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเดินเส้นเย็บมาก่อน เย็บก็เย็บจากข้างในนะคะ เหมือนกันกับเย็บชายทั่วๆไปเลย บางทีมันจะเป็นเหมือนปัญหาแบบเส้นผมบังภูเขาอะค่ะ เหมือนจะง่ายแต่ทำไมยาก มันเป็นเพราะเราอะไม่ ไม่รู้เทคนิคนะคะ เมื่อก่อนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน อันก็พยายามแบบหาทางแก้เอาจนได้อะว่ามันจะแก้ยังไงให้เย็บออกมาสวยอะ แต่อย่างของนักเรียนนะคะ ถามอันได้นะคะ เรามีที่ปรึกษาแล้ว เนี่ยค่ะ เห็นไหม ไม่ย่นแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย ไม่ย่นสวยงามนะคะ นี่เลย วิธีการก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ลองทำตามดูนะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลย เอาไปปรับใช้กันค่ะ